คุณกำลังมองหาอนิเมะมาใหม่แล้วมีพากย์ไทยอยู่ใช่หรือไม่ ถ้าเกิดว่าใช่นะครับ คุณก็มาถูกทางแล้วล่ะครับ เพราะคลิปนี้นะครับผมรวมของดีมานำเสนอแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับอนิเมะพากย์ไทยมาใหม่ วงเล็บเน้นเรื่องใหม่นะฮะ เอาล่ะมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นก็ไปชมพร้อมๆกันเลย
声を枯らし燃える花のように闇を照らしたら、どんなに深い後悔もかき消して残響。
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Anime Zone สมมันของคนไวโซนนั่นเองนะครับ และในวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง สิบ อันดับอนิเมะน่าดูนั่นเองนะครับสำหรับ สิบ อันดับอนิเมะน่าดูในวันนี้นะครับ ก็มากับพากย์ไทยเน้นเรื่องใหม่นะ ก็ตลกอะไรไม่รู้นะครับ มันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างก็ไปชมอันดับที่ สิบ กันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ ได้แก่คิเมสึโนะเยบะหรือชื่อภาษาไทยดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับก็เป็นอนิเมะที่ยอดฮิตนะครับ ขวัญใจเด็กไทยและวัยรุ่นทั้งหลายในตอนนี้นะ ซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยก็จะมีภาคที่เป็นภาคของคุณเรนโงคุนะครับ ที่เป็นแบบฉบับทีวีซีรีส์นะ ก็จะมาในรูปแบบพากย์ไทยนะครับ และก็จะมีภาคสองที่จะฉายในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ พากย์ไทยก็จะฉายหลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็เรียกกันว่าพากย์ไทยแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะฮะ มาเร็วมาไวแน่ๆนะฮะก็รับชมกันได้ที่ทางแอป ไลน์ ที วี นะครับ สำหรับ Bilibili เนี่ยก็อาจจะลงนะ อันนี้ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นว่าก็อย่าลืมไปหาข้อมูลกันต่อแล้วกันนะครับ อันดับที่ เก้า ได้แก่ Tokyo Revengers ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นเรื่องราวของทาเคมิจินะครับ ก็เป็นหนุ่มที่เรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยล้มเหลว loser จัดๆนะฮะ จนวันหนึ่งนะครับเขาก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ ตกลงบนรางรถไฟนะครับทำให้เขาเนี่ยย้อนกลับมาในช่วงชีวิตตอนสมัยที่เขายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่นั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแก๊งอันธพาลต่อยตีนะครับ เป็นวัยรุ่นต่อยกันนะฮะก็เรียกสั้นๆว่าวัยรุ่นโตมันนั่นเองนะครับ สามารถรับชมพากย์ไทยได้ที่ทางแอป Bilibili ของเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับ เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็ได้รีวิวแมนนะครับ มาพากย์เป็นพระเอกนะ ก็อย่าลืมไปหาดูกันนะครับ อันดับที่ แปด ได้แก่นักสืบตายแล้ว ชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่อ่านแล้วกันนะครับ อ่านยากเหลือกเกิน เรื่องราวของคิมิซึกะคิมิฮิโกะนะครับ เด็กหนุ่มที่มักถูกลากเข้าไปพัวพันกับคดียุ่งยาก อย่างเช่นคดีปล้นเครื่องบินนู่นนั่นนี่ blah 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 นะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับคาดหวังว่าจะได้ดูอนิเมะแนวสืบสวนสอบสวนแบบจริงจังนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะไม่มีให้คุณนะครับ มันก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่หลักๆคือขาย character นั่นเองนะครับ อย่างน้องเซียต้าของเรานี่เองนะและสำหรับเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับ ก็สามารถรับชมกันได้แล้ววันนี้นะครับ ที่แอป ไอชีอี นั่นเอง อันดับที่เจ็ดได้แก่บากิ มากับอีกหนึ่งอนิเมะต่อยตีที่เรียกได้ว่าหน้าตัวละครนี่ชวนพิศวงซะเหลือเกินนะครับกับบากินะเรื่องราวของการต่อสู้ใต้ดินนะครับที่สู้กันแบบกะเอาเป็นเอาตายนะครับจะไม่มีการต่อยตีทีละสองหมัดอย่างแน่นอนนะครับตีกันทีนึงเนี่ยก็คือกะเอาตายเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาคไทยนะครับก็มีแล้วทุกภาคนะใน Netflix นะครับก็อย่าลืมไปหาชมกันให้ได้ล่ะก็เป็นอนิเมะที่บ้าเลือดแล้วก็สู้กันแบบแปลกๆนะครับใครที่ไม่เคยดูเนี่ยก็อยากให้ลองเปิดใจไปดูกันนะจ๊ะ อันดับที่หกได้แก่จุจุสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารมากับอีกหนึ่งอนิเมะขวัญใจเด็กไทยกันอีกแล้วนะครับกับมหาเวทผนึกมารนะครับก็เป็นเรื่องราวของอิตาโดริยูจินะครับนักเรียนมัธยมปลายนะครับที่เขาเนี่ยเก่งกาจในการใช้ร่างกายนะครับเรียกได้ว่าประสิทธิภาพหรือว่าสมรรถภาพทางร่างกายเนี่ยสูงมากนะครับแต่เขาเนี่ยก็ไม่อยากจะเอาดีทางกีฬานะครับแต่ด้านกลับอยากจะไปเข้าชมรมที่มันสบายๆนะครับอย่างเช่นชมรมสิ่งลึกลับแล้วก็เหนือธรรมชาตินะครับจนอยู่มาวันหนึ่งนะครับคุณปู่ของเขาที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปนะครับทำให้เขาเนี่ยตระหนักได้ถึงคำพูดของคุณปู่ของเขานะครับที่บอกว่าให้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับและตายอย่างเหมาะสมนะอย่าตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนปู่ของเขานะครับนั่นเองนะทำให้เขาเนี่ยต้องมาพัวพันกับวัตถุต้องสาปนะครับหรือว่านิ้วของเรียวเมนซุคุนะนะครับและเขาเนี่ยก็ต้องทำการกลืนมันให้ครบยี่สิบนิ้วนะครับเขาถึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไม่งั้นก็จะถูกประหารในทันทีนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยดูแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันซับภาษาไทยนะแต่สำหรับภาคไทยนะครับก็มีมาแล้วนะสำหรับตอนนี้ก็สามารถรับชมกันได้ที่แอป ไอชีอี เช่นเคยนะครับก็อย่าลืมไปหาติดตามชมกันให้ได้ล่ะ อันดับที่ห้าได้แก่อิจิระไนเดะนากาโทโร่ซังยายตัวแสบแอบน่ารักนากาโทโร่นะครับก็เป็นเรื่องราวของนากาโทโร่นะครับที่เป็นรุ่นน้องปีหนึ่งจอมแสบนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเธอก็ได้มาพบกับรุ่นพี่ปีสองขี้อายโดยบังเอิญนะครับจากนั้นนากาโทโร่เนี่ยก็ตามแกล้งรุ่นพี่คนนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ก็เป็นการแกล้งนะครับที่ไม่ว่าใครจะได้ดูแล้วเนี่ยก็ต้องอมยิ้มตามไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าฟินแบบจิกหมอนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มีเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับที่แอป ไอชีอี อีกเช่นเคยนะสำหรับ ไอชีอี เนี่ยก็มีภาคไทยเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับก็อย่าลืมไปหาดูกันให้ได้ล่ะ อันดับที่สี่ได้แก่ชินเกคิโนะเคียวจิน The Final Season นะครับหรือว่าผ่าพิภพไททันซีซั่นที่สี่นั่นเองนะครับมากับผลงานคุณภาพจากสตูดิโอแมปป้านะครับที่วาดตาได้โคตรจะสวยเลยนะครับแต่ว่าอย่างอื่นก็ยังที่เห็นนั่นแหละฮะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับในสำหรับภาคที่หนึ่งถึงสองนะของเวอร์ชันโรดนะครับก็สำหรับภาคที่สี่นี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่มันมีสองเวอร์ชันนะสำหรับใครที่อยากจะดูเวอร์ชันภาคที่มันเป็นนักพากย์ชุดเก่านะครับก็สามารถไปดูได้ที่แอป Pop นะฮะสำหรับใครอยากจะดูอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับก็สามารถหาดูได้ที่ไอชีอีนะครับก็เป็นว่าไปติดตามชมกันเอาเองละกันนะจ๊ะ อันดับที่สามได้แก่โคบายาชิซังชิโนะเมดดราก้อนเอสหรือว่าเมดมังกรภาคที่สองนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวของสาวออฟฟิศทั่วไปนะครับที่มีชื่อว่าโคบายาชินะครับที่วันหนึ่งเนี่ยเมานะฮะเมาแล้วก็ไปเจอกับมังกรที่นอนอยู่ข้างถนนนะครับจากนั้นเนี่ยมังกรตัวนั้นเนี่ยก็ได้กลายมาเป็น mate ของเขานั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวภาคต่อจากตอนนั้นนั่นแหละนะฮะซึ่งเรื่องราวในภาคนี้นะครับก็มีความโอลวนโอลหม่านวุ่นวายนะครับมีมังกรเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของโลกอีกฝั่งหนึ่งของโทรุมาเล่าให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับก็สามารถดูกันได้ที่แอป Bilibili ของเรานั่นเองนะฮะ อันดับที่สองได้แก่ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ชื่อภาษาญี่ปุ่นโคตรยาวเลยไม่อ่านแล้วกันนะฮะเรื่องราวของโซมะนะครับก็เป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะครับที่อยากจะทำอาหารไม่ใช่คนละเรื่องนะฮะก็เป็นเรื่องราวของโซมะคาซึยะนะครับชายหนุ่มผู้ถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกนะครับเพื่อเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่นะครับที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะครับแต่ถ้าว่าหลังจากที่เขาได้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นราชาซะอย่างนั้นนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเหมือนกันกับคนแถวๆนี้นั่นแหละนะฮะก็เป็นว่าสำหรับเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับก็สามารถรับชมได้ที่ทางแอป iQIYI นั่นเองนะครับแหม iQIYI นี่หลายเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อันดับที่หนึ่งได้แก่วานิทัศน์โนคาร์ดบันทึกแวมไพร์วานิทัศน์นะครับก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ได้รับกระแสความนิยมในตอนนี้เป็นอย่างมากนะครับสำหรับเวอร์ชันภาคภาษาไทยนะครับก็สามารถรับชมกันได้ที่แอป iQIYI นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเจ้านะครับที่ แอล ซี อนิเมะมาแล้วทำภาคไทยเยอะมากนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าคลิปสิบอันดับพระเอกผมยาวเนี่ยผมก็เอาเรื่องนี้ไปจัดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนั้นมาแล้วเนี่ยอาจจะเบื่อก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ขี้เกียจดูคลิปนะครับอยากจะรู้เนื้อเรื่องย่อนะครับก็อย่าลืมไป search หาที่ Google เอาเองละกันนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับอันดับที่หนึ่ง และอันดับสุดท้ายอันดับพิเศษของเราในวันนี้นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแถมนั่นเองนะครับได้แก่เรื่องมุโชคุเทนเซหรือว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่เรียกได้ว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องดราม่าให้ได้นะครับในประเทศแห่งนี้นะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องย่อก็ไม่ขอเกริ่นอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันโคตรจะดังแล้วก็ไม่รู้จะดังยังไงนะครับก็เป็นเรื่องราวของนีดที่ไปเกิดต่างโลกนั่นแหละแล้วก็ไปฝึก skill นะครับจนกลายเป็นพระเอกเทพในที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบเรียกได้ว่าการผจญภัยนะครับการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครมีฉาก service นู่นนั่นนี่นะครับมีฉากแอคชั่นที่มันลื่นไหลนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับและสำหรับเวอร์ชันภาคภาษาไทยของซีซั่นที่สองนี้นะครับก็สามารถรับชมกันได้ที่แอป Flixer นั่นเองนะฮะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ สิบ อันดับอนิเมะพากย์ไทยมาใหม่ วงเล็บเน้นเรื่องใหม่นะครับ ไม่รู้จะวงเล็บอะไรเยอะแยะนะสำหรับใครนะครับที่เคยดูแล้วหรือว่ารู้แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรอีกที่ได้ แอล ซี เป็นพากย์ไทยแล้วก็มาใหม่ วงเล็บขอแบบเน้นเรื่องใหม่จริงๆนะฮะก็คอมเมนต์บอกเล่าสำหรับเพื่อนๆในช่องได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เช่นเคยนะฮะเอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายจุ๊บๆ